พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งเป็นความร่วมมือกันนะคะเป็นความร่วมแรงร่วมใจและร่วมมือกันนะคะของหน่วยงานและหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการค่ะของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมในจังหวัดระยองนะคะก็ได้ เข้าสู่บริเวณพื้นที่จัดเลี้ยงนะคะวันนี้เมนูอาหารค่ะอย่างที่พิธีกรได้กล่าวไว้นะคะ
ท่านไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านอัยการ ท่านตัวแทนจากสภาอุตสาหกรรมตัวแทนจากประธานหอการค้าตัวแทนจากภาค ก็พร้อมที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนกับทางจังหวัดกับทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ
ทุกภาคส่วนนะครับภาคเอกชนนะครับ ก็ในวันนี้ต้องขอ วันนี้คือ หลายส่วนราชการนะครับใกล้จะเกษียณอายุราชการส่วนหนึ่งหน่วยงานนะครับเราก็มีท่านผู้การไฟฟ้าอีกหนึ่งครับก็เป็นสิบ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับก็มีการโยกย้าย นะครับในสายของตุลาการก็คือท่านประธานศาลอุทธรณ์แล้วก็ท่านอธิบดีศาลอาญาทุจริต ท่านได้รับแต่งตั้งไปดำรงตำแหน่งหัวหน้าศาลฎีคณะศาลฎีกานะครับวันที่หนึ่งตุลาคมเหมือนกัน อาจจะผมปีนี้ครั้งนั้นก็น่าจะประมาณ สิบเก้าหรือยี่สิบครั้งนะครับเพราะตอนมาเป็นผู้ว่าได้สักสามเดือนแล้วผมถึงมาเริ่มฟื้นสภากาแฟใหม่แต่ช่วงเดือนมกราคม พูดคุยกันหรือพูดคุยก็ไม่สนิทมันต้องมีสร้างบรรยากาศการทำงานมันมีหลายรูปแบบในการสร้างความสามัคคีทุกภาคส่วน มาอยู่ยังไม่เคยมีส่วนการฟ้องร้องทะเลาะกันเลยหรือมาร้องเรียนผมเรื่องการทำงานของข้าราชการมีบ้างที่บ้างเทศบาลบ้างอบตบ้างหรือเจ้าที่ตำรวจนิดหน่อยนะครับแต่ถือว่าน้อยถ้าเทียบเพราะในฐานะที่ผมเคยเป็นผู้ดูการไฟฟ้าภูมิภาคหนึ่งท่าน นะครับส่วน ท่านอื่นก็ยัง ก็อยู่ท่านรองผู้ว่าเลยแล้วก็รอลุ้นท่านรองผู้ว่าหนึ่งคนคือท่านรองชัยเทพวรชัยจะลุ้นได้ขึ้นผู้ว่าการจังหวัดรอบนี้นี่ถือว่าการเลือกอาหารใช้ได้ขอขอบคุณเจ้าภาพหลักคือกระทรวงคมนาคม หลายหน่วยงานนะครับ เจ้าภาพเราเป็นต้นปีครั้งหนึ่งคือครั้งที่สามขอภาคเย็นแต่รอบเดือนตุลานี้เราจะไม่สภากาแฟเช้าเลยครับเป็นสภากาแฟตอนมื้อเย็น รอบหน้าเดือนตุลาภาคมื้อเย็นนะครับ อาจจะกลับบ้านกี่โมงก็ได้จะบอกพัก เราเราไม่จำกัดเวลาแต่ถ้าเช้าจะมีฟิกเวลาต้องเข้าทำงานหรือบางคนก็ไปประชุมต้องเดินทางต่อ เป็นเรื่องเรื่องการรัฐวิสาหกิจ แล้วก็ของภาคเอกชนของจังหวัดระยองเราเนี่ยเข้มแข็งเราก็รู้เลย
ก็อาจจะทำงานอาจจะไม่คล่องตัวหลายๆอย่างนะครับก็เลย ตัดสินใจที่ที่ที่เรา
ของอบจมาขึ้น ย่อๆสั้นๆให้ส่วนการจะพูดในภาพรวมเนี่ย แล้วก็ท่านไหนอยากจะขึ้นมาพูดอะไรก็
เกาะช้างนะครับ ก็สามารถขออนุญาตเรียนเชิญแวะเวียนไปได้นะครับ ส่วนถ้าตรงไหนยังมีน้ำท่วมอยู่ถ้าจะให้มาช่วยก็แจ้งได้นะครับ ยังมาได้อยู่นะครับแต่อาจจะช้าหน่อยนะครับต้องขออนุญาตไปช่วยที่ตราดนิดนึงนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องขออนุญาตกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
และก็ขออนุญาตนะคะที่จะเรียนเชิญท่านผู้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองทั้งสองท่านค่ะก็เป็นการ ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่านะคะทุกครั้งของการจัดสภากาแฟค่ะก็จะได้รับการตอบรับนะคะรวมถึงนะคะได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ค่ะและบนเวทีนะคะขออนุญาตกดไลค์ค่ะ ค่ะช่างภาพสื่อมวลชนและก็หน่วยงาน